มาทุกคนวันนี้มาพูดถึงรุ่นนี้กันดีกว่า วันนี้มีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เจ๋งๆ มาแนะนำน้องๆอีกแล้วนะฮะ วันนี้พี่แม็กอยู่กับรุ่นนี้ทุกคนภูมิใจนำเสนอแบบสุดๆเลย Huawei Watch Buds ให้ดูหน้าตา โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม ใช่แล้วครับ รุ่นนี้เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์แบบ 2 in 1 ทุกคน มันเป็นได้ทั้งนาฬิกาสมาร์ทวอทช์และมันเป็นได้ทั้งหูฟังจัมโบ้โจดถึงมากๆ นี่แหละเขาเรียกว่านวัตกรรม ใครที่เคยเห็นนาฬิกาของโคนันที่เปิดออกมา แล้วมันมีเป้าแบบนี้ความฝันของคุณเป็นจริงแล้วนะฮะ เดี๋ยวยังไงวันนี้จะมารีวิวให้ชมก็แล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงแพ็กเกจกล่องกันก่อนก็แล้วกัน ซึ่งพี่แม็กเป็นคนที่รีวิวอะไรพี่แม็กจะพามาดูของภายในกล่องก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราซื้อเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างสำหรับหน้าตาแพ็กเกจกล่องของรุ่นนี้ Huawei Watch Buds นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะ อาจจะมันๆนิดหน่อยนะ เพราะว่ากล่องที่เขาให้มาจะเป็นกล่องแบบดำด้าน รุ่นนี้นะครับมีวางจำหน่ายเพียงแค่สีเดียวเท่านั้นก็คือสีน้ำตาล แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีตัวเรือน มีโลโก้หัวเว่ยเป็นสีทองนะฮะอร่ามแท้แลตะลึงเลยทีเดียวเชียว บอกได้เลยว่าเหลื่อมเมาๆนะครับ แล้วก็มีคำว่า Huawei Watch Buds แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนาฬิกาที่เขาให้มานะครับเขาจะใช้เป็น Harmony OS พอเราเปิดออกมาสิ่งที่เราจะเห็นเลยนะครับ เราก็จะเห็นตัวเรือนนี่ตัวเรือนก็จะห่อมาประมาณนี้เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่แม็กได้ลองใส่เลยนะ จะใส่แบบไม่ได้แบบแกะพวกพลาสติกออก ตั้งใจเลยแหละว่าจะมาแกะกล่องพร้อมกับน้องๆ อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยข้างๆ ก็จะมีสายชาร์จนะครับ1เส้นสีขาวๆ ตอนนี้รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ รุ่นนี้ไม่จำเป็นจะต้องเสียบสายชาร์จก็ได้ ชาร์จแบบไร้สายก็ได้นะครับ ใครที่มีพวกที่ชาร์จแบบ wireless ก็สามารถไปชาร์จแบบไร้สายได้เลยนะครับ ที่ชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะให้มาแบบแม่เหล็กนะครับ คล้ายๆกับรุ่นก่อนๆเลยนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆ ปักเข้าไปเนี่ยจะปักไปมุมไหนก็ได้นะฮะ สามารถชาร์จได้เลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆ ให้มามีความยาวอยู่พอประมาณเลยสำหรับสายชาร์จนะ แล้วก็มีจุกเปลี่ยนนะครับ มีจุกเปลี่ยนมาให้ มีจุกเปลี่ยนมาให้ทั้งหมด 2 ไซส์มั้งที่พี่แม็กเห็นนะครับ ภายในกล่อง แล้วก็มีสมุดคู่มือนะครับ นี่มีสมุดคู่มือให้นะ ต้องแจ้งก่อนเลยว่าบางอย่างอาจจะไม่เหมือนตอนที่เขาขายจริง ๆ ก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องที่เขาส่งมาให้สื่อเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเครื่องที่เขาขายจริง ก็ต้องแจ้งกันแบบตรงๆ หลักๆอุปกรณ์ด้านในที่เขาให้มาก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูตัว นาฬิกากันต่อดีกว่าให้ดูตัวเรือนแบบชัดๆ เฮ้ย มันสวยมากนะทุกคน เดี๋ยวพี่แม็กแกะให้ดูเลย นี่ให้ดูความสวย โอ้โห บอกเลยว่าสวยมาก พรีเมียมแบบจัดๆ พรีเมียมจริงไม่ติงหนัง สายที่เขาให้มาในเรือนนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสายที่เป็นสายหนังนะ สีน้ำตาลนะครับ ตัวสายที่เขาให้มาตัวนี้เนี่ย สายที่เขาใช้จะเป็นแบบ 22 มิลนะครับ น้องๆสามารถหาสาย 22 มิลมาเปลี่ยนใส่ได้ แล้วก็ตัวหน้าปัดที่เขาให้มานะ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าปัดแบบ 47 มิล หน้าจอให้มาจะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด 1.43 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 466 คูณ 466 พิกเซล หน้าจอให้ดู หน้าจอสีสวยมากทุกคน ตัวเครื่องพรีเมียมแบบจัดๆ สวยจริง รุ่นนี้ต้องยอมรับว่าสวยจริงๆนะ ปุ่มการใช้งานก็ง่ายๆ เขาก็จะมีปุ่มมาให้ปุ่มเดียวตรงนี้เป็นปุ่มแบบเม็ดมะยมนะครับ กดลงไปเราก็จะเห็นแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ที่เขามีมาให้นะครับ อยากให้ดูสีสันหน้าจอ สีสันหน้าจอคือแบบเลิศมากทุกคน สีสันหน้าจอคือดีมากๆนะครับ จอที่ให้มาจัดเต็มเลย เป็นจอแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ 1.4 นิ้ว เกือบ 1.5 นิ้วนะครับ ใครที่แบบข้อมือใหญ่ๆ แบบพี่แม็กเนี่ย รุ่นนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆ ตัวดีไซน์ตัวนี้เนี่ยพี่แม็กคิดว่าคล้ายๆกับ Huawei Watch GT เลยนะ เหมือนกับ Huawei Watch GT เลยทุกคน ให้ดูเซนเซอร์นะครับ วัสดุคือดีมากนะ ข้างๆเป็นอลูมิเนียม เกรดดีเลย สวยมาก ผู้ชายใส่พี่แม็กว่าน่าจะแบบจัมโบ้โจ้ทึมๆนะรุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้ถ้าถามว่าหูฟังเขาซ่อนไว้ตรงไหน ทุกคนเห็นปุ่มตรงนี้ไหม เห็นไหม กดออกมาปั๊บนี่เขาก็จะมีหูฟังซ่อนมาให้อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ยังจำเลย ตรงนี้เนี่ยน้องๆใช้ไม่ต้องกลัวนะ เป็นแม่เหล็กนะ เลิกใช้ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ จะเสียบฝั่งไหนก็ได้ เสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับ เป็นแม่เหล็กมาให้ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยที่เขาให้มาจะเป็นหูฟังแบบ earbud น้ำหนักอยู่ที่ข้างละ 4 กรัมนะครับ น้ำหนักเบามาก เบาแบบเบาจัดๆเลย เวลาชาร์จแบตเราก็กดไปปุ๊บตัวเครื่องมันก็จะชาร์จแจ่มมากแจ่มมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าถามว่าวิธีการดูแบตเตอรี่ดูยังไงอ่ะเลื่อนให้ดูนะครับ สามารถทัดลงมาจากด้านบน แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของหูฟังได้เลย รวมไปถึงตัวนาฬิกานะครับเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของหูฟังแจ้งว่าตอนนี้แบตเตอรี่ 100% นะครับ หูฟังข้างซ้ายข้างขวาแบตเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนาฬิกาแบตเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าตามสเปคที่เขาให้มานะครับ นาฬิกาจะรองรับการใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 3 วัน ส่วนตัวหูฟังถามว่าใช้งานต่อครั้งได้กี่ชั่วโมงเนี่ย จากที่แม็กลองนะครับ ถ้าเปิดตัว ANC หรือว่า Adaptive Noise Cancelling เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง แต่ถ้าไม่เปิดก็จะอยู่ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ จากที่พี่แม็กได้ลองนะ ซึ่งถ้าถามว่าแบตอึดมากไหมก็ ไม่ได้อึดมาก ถ้าเราจะพูดกันแบบตรงๆ แต่ว่าเพียงพอแล้วกับการใช้งานกับการฟังเพลง 3 ชั่วโมงแม็กมองว่ามันไม่ได้แย่นะ ฟังเพลงบน BTS อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใส่ฟังได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ตอนนี้ตัวหูฟังนะครับ สามารถกันน้ำได้ รู้สึกว่าจะ IP5 ด้วยนะครับ หูฟังกันน้ำได้ จุกเปลี่ยนได้นะครับ นี่หูฟังก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะ เลิกใช้ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะ เพราะว่าไอ้ตรงล็อกตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็ก แล้วก็หูฟังตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัว ANC มาให้นะ ANC คืออะไร ANC ก็คือตัว Adaptive Noise Cancelling นะครับ หรือว่าตัวที่ตัดเสียงรบกวนเวลาที่เราฟังเพลง แล้วก็มีในส่วนของโหมด Ambient Sound มาให้ด้วย Ambient Sound คืออะไร Ambient Sound ก็คือเวลาที่เราเปิดตัว ANC อยู่เนี่ยแล้วมีคนเดินเข้ามานะครับเราก็สามารถที่จะปิดตัว ANC แล้วก็เปิดโหมด Ambient Sound เพื่อที่จะฟังเสียงด้านนอกได้เลยโดยที่น้องๆไม่จำเป็นจะต้องถอดหูฟัง เดี๋ยวลองใส่ให้ดูรุ่นนี้เนี่ยเหมือนกับเราซื้อนาฬิกาแล้วเราก็ได้หูฟังอะทุกคน คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปพกพวกเคสหูฟังอะไรเงี้ยให้มันแบบรกกระเป๋าแล้วนะอยากจะฟังเพลงก็ดึงหูฟังออกมาแล้วก็ฟังเพลงได้เลย ซึ่งพี่แม็กมองว่ามันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรามากๆโดยเฉพาะสายทำงานพี่แม็กคนหนึ่งแหละเวลาที่พี่แม็กแบบไปออกงานไปเที่ยวที่ไหนพี่แม็กจะต้องใส่หูฟังตลอด ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะครับอ่ะใส่ให้ดูก็จะประมาณนี้ ดูทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เข้ากับมือผู้ชายแบบเรามากๆนะครับนี่เดี๋ยวทำโหมดโคนันให้ดูฟ้าบจำได้ไหมฉากนี้ฉากที่โคนันยิงยาสลบนะยิงยาสลบใส่โมริปั๊บนะประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ตัวบานพับตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวน้องๆจะกังวลว่าเฮ้ยพี่แม็กแล้วอายุการใช้งานมันนานไหมตามสเปคที่หัวเว่ยเขาเคลมเอาไว้นะครับจากการทดสอบตัวนี้รองรับการใช้งานได้สูงถึง 100,000 ครั้ง ซึ่งตัวนี้เป็นผลทดสอบที่ทางหัวเว่ยเขาทดสอบจากห้องแลบของเขานะครับซึ่งความแข็งแรงทนทานการใช้งานปี 2 ปีได้แบบสบายๆเลย 100,000 ครั้งเนี่ยพี่แม็กว่ามันเยอะนะอ่ะพี่แม็กให้แบบเต็มที่เลยนะถ้าเราจะเปิดใช้เนี่ยวันหนึ่งอะเยอะสุดประมาณ 10 ครั้งแล้วคิดดูว่า 100,000 ครั้งเนี่ยมันกี่วันนะทุกคนมันกี่วันนะเปิดเล่นๆแบบนี้ยังได้เลยเปิดเข้าเปิดออกแบบนี้ยังได้เลยนี่คือตัว Huawei Watch Buds กับดีไซน์ที่เขาให้มานะครับดีไซน์เรียบหรูดูดีมีสไตล์แล้วก็ยังคงพรีเมียมตามแบบสไตล์ของ Huawei นะครับใครที่กำลังดูพวก Huawei Watch GT กำลังจะซื้อ Smart Watch รุ่นใหม่ของ Huawei เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับได้หน้าปัดที่ใหญ่ได้หน้าจอ AMOLED มาพร้อมกับตัวหูฟังมาให้ด้วยเป็นแบบ 2 in 1 นะครับเหลือราคารอเพียงแค่ราคาแล้วว่าราคาเปิดตัวในบ้านเราจะถูกใจแฟนๆชาวไทยหรือเปล่าแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวพี่แม็กจะพาทุกคนมาลองทดสอบนะครับการใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชัน ในรุ่นนี้เนี่ยนะครับการเชื่อมต่อเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไป OS ที่เขาให้มาก็จะเป็นตัว Harmony OS เวอร์ชัน2 ซึ่งหน้าตา UI ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับน้องๆสามารถที่จะควบคุมเพลงนะครับหรือว่าน้องๆจะกดถ่ายภาพผ่านตัว Smart Watch ตัวนี้ได้เลย นะครับโหมดการใช้งานต่างๆก็มีมาให้แบบค่อนข้างครบครันนะครับคล้ายๆกับตัว Huawei Watch GT เลยการใช้งานตัวนี้นะครับถ้าน้องๆใช้งานจริงๆเนี่ยน้องๆจะต้องเชื่อมต่อผ่านตัวแอปพลิเคชัน Huawei Health นะครับซึ่งพี่แม็กได้ทำการเชื่อมต่อเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าถามว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่แม็กพามาดูหลักๆตัวนี้เนี่ยจะพูดว่าเป็น Smart Watch อีกรุ่นหนึ่งที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ครบครันเลยก็ว่าได้เรื่องการใช้งานพวกโหมดออกกำลังกายตัวนี้ก็มีมาให้แทบจะทุกโหมดเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัว Huawei Watch GT เหมือนกับ Huawei Watch GT ยกมาอยู่ในเครื่องนี้แหละนะถ้าพูดแบบตรงๆตัวในการตัวนี้ที่เขาให้มานะครับผม เราสามารถที่จะใช้งานเชื่อมต่อได้ทั้ง smartphone ที่เป็น Android หรือว่า iOS ก็ได้ แล้วถามว่าฟีเจอร์การใช้งานที่เขามีมาให้มีอะไรมาให้เราบ้างหน้าตา UI หลักๆ ด้านในก็จะประมาณนี้เลย หลักๆนะครับ ด้านในเขาก็จะมีบอกการเชื่อมต่อต่างๆ ว่าตอนนี้เนี่ยแบตนาฬิกาอยู่ที่เท่าไหร่ แบตหูฟังข้างนึงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงบอกการเดินนะครับ บอกการเผาผลาญแคลอรี่นะครับ พวกการนับกงนับก้าวนะครับ ระยะทางก็มีบอกหมดเลยนะครับ ใส่เข้าไปก็สามารถเข้ามาดูได้ หน้าปัดถามว่าสามารถเปลี่ยนได้ไหม สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตามแบบสไตล์ของหัวเว่ยนะครับ น้องๆสามารถที่จะดาวน์โหลดแบบใช้งานฟรีก็ได้ หรือว่าจะดาวน์โหลดแบบใช้งานแบบเสียตังค์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเอาพวกภาพต่างๆของตัวเองมาเป็นหน้าปัดนาฬิกาก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยครับถ้าอยากจะแบบเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาของตัวเองก็สามารถเข้ามาที่ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Gallery นะครับแล้วก็เลือกหน้าปัดตามที่น้องๆต้องการได้เลยนะครับอย่างพี่แม็กอยากจะ ให้นาฬิกามันเป็นเป้ายิงแบบนี้พี่แม็กก็สามารถที่จะทำให้เป็นเป้ายิงแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวจะลองกดบันทึกให้ดูนะครับแล้วก็ดูว่าจะเป็นจังใดนะครับนะมันก็จะประมวลผลนะมาแล้วเห็นไหมทุกคน ดูนะพี่แม็กเปิดให้ดูปั๊บนี่เป็นไงเนี่ยกดปุ่มนี้นะเป็นเป้าเห็นไหม เห็นไหมให้ดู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 นี่เห็นไง นี่มันนาฬิกาของโคนันแบบชัดๆนะไหนลองใส่ดูลองใส่ดูแน่ทุกคน นะเห็นไหมเอาใหม่ใหม่ใหม่ยิงยาสลบปั๊บปั๊บยิงยาสลบทุกคนตะตะโอ้โหยังจำนะครับซึ่งก็อยากจะเอารูปไหนก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะครับจะใช้รูปดาราที่ตัวเองชอบอะไรสามารถเอามาเปลี่ยนได้แล้วก็ต่อมาที่เขาให้มานะครับก็จะมีพวกฟีเจอร์การใช้งานของหูฟังซึ่งเราสามารถมาปรับได้นะถ้าน้องๆเชื่อมต่อหูฟังเนี่ยน้องๆก็สามารถมาเปิดพวก ANC หรือว่าเปิด Ambient Sound ก็ได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะปรับพวก EQ หรือว่าโทนเสียงก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่แม็กลองใส่ให้ดูเราจะลองปรับให้ดูแล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นแบบเหลี่ยมๆนะเวลาใส่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดหายนะจากที่พี่แม็กลองเขย่าหัวแบบรุนแรงก็ไม่มีทางหลุดแน่นอนใส่หูฟังเข้าไปแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะไม่เรียกว่า ambient sound นะเขาจะเรียกว่า awareness อะไรสักอย่างหนึ่งของ Huawei มันจะมีชื่อเฉพาะของเขานะครับนี่จะเปิด noise cancelling ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถมาปรับเอฟเฟกต์ได้ว่าอยากจะให้โทนเสียงของเราเนี่ยมันมีโทนไหนนะครับเสียงเบสเน้นเสียงฟังพอดแคสต์นะครับเน้นเสียงแหลมก็สามารถมาปรับได้หรือว่าจะมาเพิ่มในส่วนของการโทรนะครับให้มีเสียงที่เป็นแบบคุณภาพดีขึ้นก็สามารถมาปรับในส่วนของการโทรให้เป็น HD แบบนี้ได้เลย นะครับแล้วก็จะมีพวกการแบบว่าปรับท่าทางนะครับตัวนี้การใช้งานเนี่ยนะครับเวลาที่น้องๆจะรับสายหรือว่าเล่นเพลงหยุดเพลงน้องๆสามารถทัชลงไปที่ตัวหูฟังได้เลยนะครับเขาจะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับสามารถทัชได้แล้วก็สามารถเข้ามาตั้งได้นะครับว่าอยากจะให้ ตัวหูฟังเนี่ยเวลาที่เราทัดลงไปใช้งานเป็นฟีเจอร์อะไร แล้วก็จะมีการทดสอบนะครับ การทดสอบความพอดีของจุกหูฟังนะครับ ซึ่งสามารถมาทดสอบได้นะครับ แนะนำให้มาลองทดสอบดูนะครับ ซึ่งพี่แม็กทดสอบไปแล้วนะครับ หาหูฟังของฉันนะครับ ก็สามารถที่จะหาได้นะครับ แล้วการตั้งค่าอื่นๆ ก็มีนะครับ สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าความหน่วงในการแบบว่าสวมใส่ได้นะครับ เวลาที่เราเล่นเกมมันก็จะหน่วงน้อยลงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาในส่วนของการใช้งานนะครับ ทางด้านของสุขภาพตัวนี้นะครับ ตัว Huawei Watch Buds เนี่ยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์ตัว Huawei To Sleep เวอร์ชัน3.0 มาให้ด้วย สามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ วัดความเครียดได้ แล้วก็วัดค่า SpO2 ได้ นาฬิกาปลุกพยากรณ์อากาศนู่นนี่นั่นก็มีมาให้เราแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเปิดเล่นในแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับ อยากจะอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านตัว Huawei Health ได้เลย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับ เจ้าตัวนี้สำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะเขาก็จะมีโหมดออกกำลังกายมาให้ด้วยนะครับ สูงถึง 80 กว่าโหมด ประมาณ 80 โหมดประมาณนี้ตามที่ Huawei เขาแจ้งมา ซึ่งถ้าถามแม็กว่าน่าใช้ไหม ส่วนตัวแม็กคิดว่ารุ่นนี้เนี่ย ถ้าจะพูดแบบภาษาวัยรุ่นเนี่ยน่าใช้แบบจัดๆโคตรน่าใช้ทุกคนยังไงก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับการรีวิวคร่าวๆของเจ้า Huawei Watch Buds นะครับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่จัดเต็มนี่แหละเทคโนโลยีจริงๆนะครับพี่แม็กเห็นครั้งแรกพี่แม็กว้าวมากๆมันไม่ได้เป็นแค่นาฬิกาแต่มันเป็นได้มากกว่านาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับยังไงก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะเหลือเพียงแค่รอราคานะครับหวังว่าในคลิปนี้น้องๆจะชอบรอลุ้นราคาไปพร้อมๆกันนะครับยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangOut ของเราก่อนใครนะครับคลิปนี้พี่แม็กต้องขอตัวลาไปก่อนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับจุ๊บๆ